สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับ ผมมาตามตัวเลขแนวทางนะครับ เลขธูปบ่าวเฒ่าแล้วก็แนวทางความฝันของบ่าวเฒ่าพร้อมนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมโค้งสุดท้ายนะครับ ไปฟังนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันว่าจังใดแล้วก็เพิ่นจุดธูปได้จังใดนะครับ พี่น้องนะครับขอบคุณทั้งช่องบ่าวเฒ่า ชาแนลนะครับ ช่องแม่หมูพาโชคที่ส่งนำตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้กับดอลล่า ชาแนลนะครับเอามาฝาก FC เนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่เป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับผม วันจะเป็นวันพระเนาะ
ค่ะ
วันที่ 27 ธันวาคม
เป็นไดฝันดีบ่
จุดธูปก็ขอพรขอโชคคือเก่านะครับผมก็ถือว่า ฝันดีนะครับผม
อืม
จุดธูปแล้วก็ โอ้บ่าวเถาว่าเห็นตัวเลขแล้วพี่น้อง ตัวเลขขึ้นงามเลย
เลขธูป
คือมา 50 560เป็น590ก็ได้นะครับผมกลับหัว
แม่นอยู่ ค่ะ
นะครับแต่เพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่าวเฒ่าจุดนะครับ เห็น5กับ6แล้วพอแต่เห็น0นี่โอ้ ขนลุกเลยนะครับผมเพราะว่า
อืม
ปูโน่นสวรรค์ เพิ่นย้ำคัก เพิ่นว่า50ในงวดนี่เพิ่นว่าเลขบ่าวเฒ่า นะเพิ่นว่า เขาแล้วละสั่นเพิ่นว่าก็เลยโอ้ปู ทั้งปีเลยหมดปีเลยเห็นว่างวดนี้ละสั่นเพราะว่าเพิ่นก็เน้น50มาเนาะ
ค่ะ
เลขสูตรเพิ่น นะครับผม ก็ถือว่าฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้นะครับฝันดีท่านผู้ชม
ฝันว่าจั่งใดล่ะ
นะครับจุดธูปก็ถือว่าฝันดีนะครับ ฝันจังสี่นะครับ เห็นผู้ชายผู้บักใหญ่นะครับผม ผมขาว ใส่โจงกระเบนนะครับผิวสีแดงออกค่ำออกดำนี่พี่น้อง
อืม
นะผู้บักใหญ่อันนี้เห็นชัดเลย
ผิวดำแดง
บ่าวเฒ่าคิดว่าจะเป็นภูมิบ้านหรือภูมิเจ้าที่นี่แหละครับผม นะในความฝัน เพิ่นมาบอกเพิ่นว่าจังสี่นะครับ กูเหยียบไว้ให้มึงแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
นะครับในความฝันโอ้จน พูดถึงจนตื่นในฝันน่ะนะเพิ่นเบาแห้งเบาเสียงดัง กูเหยียบไว้ให้มึงแล้วว่าสั่น
อืม
นะครับแล้วเพิ่นก็ซี้ไปที่หิ้งพระพี่น้อง เพิ่นซี้มือไปที่หิ้งพระที่บ่าวเฒ่าจุดธูปนะครับผม
อืม
กูเหยียบไว้ให้มึงแล้วว่าสั่นย้ำอีกก็จนว่าสะเดือดตื่น เนาะพี่น้อง นี่แหละครับฝันแค่นี้ นะครับบ่าวเฒ่าก็โอ้
อืม
นะครับ บ่แม่น เลขถูกบ่หรือจังได นะครับ
โอ้เลขธูปก็งามเนาะ
นะครับผม
560
นั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ
กับฝันซ้ำนั่นเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าโอ้เพิ่นห้องเสียงดังเนี่ยเพิ่นห้องเสียงดังเพิ่นว่า กูเหยียบไว้ให้มึงแล้วอ่ะมันก็สี่มือสี่มือไปที่หิ้งพระนะครับที่บ่าวเฒ่าจุดธูป
อืม
แต่ว่าความฝันบ่าวเฒ่าก็มีตีให้เพิ่มอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับความฝันบ่าวเฒ่าก็มีตีเพิ่มให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ค่ะ เอาค่ะผู้ชมมาเบิ่งนำกัน
เอานี่ อันนี้ความฝัน บ่าวเฒ่ามีตีให้เพิ่มคือ ฝันตั้งแต่วันพระวันที่20นะพี่น้องนะฝันว่าเห็น
ค่ะ
องค์ปู่พญานาค สองตนนะครับสององค์ นะครับเลื่อยเข้ามาในบ้านเพิ่นเลื่อยเป็นวงกลมนะครับเลื่อยในบ้าน อีกองค์หนึ่งมีเก้าเศียรมีเก้าหัว นะครับเพิ่นเลื่อยแล้วเพิ่นเลื่อยแล้วก็เลื่อยพันกัน นะครับเลื่อยพันกัน นะครับที่บ่าวเฒ่าตีให้เก้านี่ก็คือเพิ่นมีเก้าเศียรนะครับ และองค์หนึ่งพญานาค มีองค์หนึ่งนะครับ เก้าเศียรองค์หนึ่งองค์หนึ่งธรรมดานะครับอีกองค์ ตีเป็นเจ็ดพญานาค917อันนี้พญานาค7 2องค์องค์หนึ่งเก้าเศียร729นะครับผม อันนี้ก็ตีเป็น เก้าพญานาคเป็น6เป็น7นะครับก็ได้ตี967นะครับ
ค่ะ
ไอ้มิตีให้เพิ่มขึ้น709 ครับเพราะเอาเพิ่นเลื่อยเป็นวงกลม
อืม เป็นวงกลม
พญานาค7นะครับวงกลมกับ0แล้วก็9นะครับผม
อ๋อค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของบ่าวเฒ่า เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังแล้วเพิ่นก็แปลให้ฟังแล้วเนาะค่ะผู้ชม 917 729 967 นะคะสามตัวแล้วก็ เพิ่มมาอีก 709 นะคะ สองตัว 17 79 72 29 67 19 09 นะคะผู้ชม เพิ่นก็เน้นให้ที่ สี่หางนะคะ 17 72 29 09 นะคะสามตัวเน้นที่ 917 729 แล้วก็709 นะคะ ถ้าจะวิ่งวิ่ง 7 ค่ะ แล้วก็เลขธูป เอาค่ะผู้ชม ผู้เฒ่าเพิ่นก็ฝันเมื่อคืนนี้ว่า ผู้เฒ่า ชุดขาวเนาะคะโจงกระเบนใส่โจงกระเบน เพิ่นมาสี่บอกเนาะค่ะ
เห็นเป็นผู้ชายบ่เฒ่าหรอกพี่น้องผู้ชายร่างใหญ่นะครับร่างใหญ่นะผู้บักใหญ่
ค่ะ เป็นผู้ชายผู้บักใหญ่เพิ่นว่า
นะครับ
เพิ่นมาสี่บอก
บ่ได้สี่บอกเอ้ยผู้ฟังท่านผู้ชม
เอ้า
เพิ่นบอกว่ากูเหยียบไว้ให้มึงแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเพิ่นก็ซี้ไปที่
หิ้งพระ
หิ้งพระนะเพิ่นเว้าเสียงดัง
ค่ะ
นะว่ากูเหยียบไว้ให้มึงแล้วเพิ่นว่า
อืม
นะครับ
อ๋อ นี่ค่ะผู้ชม
นี่ครับเลขธูป
เลขธูปก็คือ
560บ่าวเฒ่าเลย590กลับไปนำเด้อพี่น้องแต่ว่ากับ
กระทาเลขหกกลับเป็นเลขเก้า
เป็นเลขเก้าหรือผู้ใดมัก095 แต่ว่าปูโนนสวรรค์ว่ามาได้คือ 590 950 เท่านั้นนะครับอันนี้บ่าวเฒ่าตัดไว้ให้นำเลขถูก
ค่ะ
นะครับ
โอ้ 50
50 56 60 ผู้ใดมัก90
ค่ะ
90ก็ตรงกับชุดนั้นอยู่แล้วพี่น้อง
50นี่คือสิหาบ่ได้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ชุดเน้นเห็นไหมครับบ่าวเฒ่าเน้นไหนมี17
ดังคัก
72 29 09นะครับ FC ถามมาบ่าวเฒ่านักตัวใดบ่าวเฒ่านี่เด้อพี่น้อง เน้น72นะครับ72นะครับ50นี่ครับ
ค่ะ
50หังจุดทูบได้หังตรงมาดิพี่น้อง นะครับ72 50นะครับ1729นี่แหละครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมเห็นตัวเน้นบ่าวเฒ่าแล้วเนาะค่ะ
ตอนเน้นๆคือ72พี่น้อง72กับ 50ครับ
ค่ะ มัก72กับ50
ครับ
อืม
ฝันดีที่ท่านผู้ชมก็ถือว่าฝันดีนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็จนว่าโอ้ จนว่า เพิ่นเว้าเสียงดังเลยไหม
อืม
บ่แม่นจะได้โชคก่อนปีใหม่บ่ ท่านผู้ชม
ค่ะ สิบ่ได้อยู่บ่คันปานนี้แล้วเนาะ น่าจะได้โชค
ความฝันนะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้มักก็ว่างวดที่แล้วกับงวดที่แล้วก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง
ค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นว่าคันฝันเห็นพญานาคนี่ก็ โชคดีเด้
ครับ
ค่ะอาจจะได้โชคใหญ่
โชคบ่ก็รอรุ่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
รอเบิ่ง ค่ะรอลุ้นนำกัน วันที่30
งวดที่แล้วก็บ่เข้านะพี่น้องตีบ่เข้า
ค่ะแนวทางก็มี
มาเล่าสู่ฟัง
งวดเข้างวดหลุดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าของเพิ่นก็เข้ามา3งวดแล้วนะคะ หัวก็มาหลุด
โชคดีโชคดีซื้อดอกพี่น้องตีทีนะครับแล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ <laughs>
เนาะครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยเลขธูป560นะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นตัดให้ก็จะ50 56 60เนาะค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือว่า6อาจจะเป็น9เนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีใส่590นำค่ะ
บ่ได้ตีดอกพี่น้องเขียนกลับไปให้ซื้อ
เออ ก็กลับไว้นั่นละก็เอิ้นว่าตีแล้วก็แล้วดอก
บ่ได้ว่าตี
<laughs> อันนี้แนวทางความฝันแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เอา
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับให้โชคดีนะพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าพี่สาวเพิ่นจะมามื้ออื่นนะครับบ่แน่ฮะเพิ่นไปให้โชคพี่สาวอีกครึ่งวันที่แล้วนะครับเพิ่นไปบอกพี่สาว570กับมา57นะครับผมเพิ่นจะมาฮอดมื้ออื่นเลยพี่น้อง
ค่ะ เอา ค่ะจังรอความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่าอีก
ครับ จังรอ เพิ่นจะฝันดีบ่
ที่หนึ่งนะคะ เอาค่ะขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ
เอาครับเฮงๆรวยๆโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม